ดอกไม,อกออออม้จะเ,เป็นงามพี่น้องดอกเซรีหอมหอมพี่น้องหอมอีเดียวเหรอหอมแต่เอามาไม่มีอร่อยจะเป็นงามพี่น้องเอ้ยปีนี้ขั้นจันโอนะุบลงในเดือนวมิถิชิปชิปหาอันนี้กงาฮักงาฮักแทะมากวานนี่นะมากหล,ล้ไล ช่วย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 จริงจริงเฮ้ยต้นตะไัร้งามดเดีโอรอพี่น้องเป่บักไงงามเนาะหอมเนาะดอกกระดากหอมวิวมาะหอมเลยเป่านี่หไงเนี่ย้งพี่น้อง ดอกเชอรี่จะดอยชิกเปิดมางามแท้งามว่าเขาจุ่นผุนบ่มีใบแจ๊กใบเนาะสองเนาะบ่มีใบเนาะเอาไปยืนดอกแท้เลยประตูยืนดอกสบายดีสวัสดีคุาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องติดตามดอกไม้งามๆนี่มาชมน้วกันนะมึงน้ำกันตายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ้งแม่พึ่งมาตอม ปีปีนี้คือิง่าฮัตแลยปีนี้เนาะบบมีใบจักดิกูปีนี้ใบปีนี้บ่มีใบเนาะเอยมเยสิบสิบงปีได้ต้นนั้ครัปลูกสิบปีเนาะเจือาเขาปลูกอปลูกอันชื้อเงือนก่อนเจาเนาะ้มามจมใส่พกมนยังจ้าเมาแห่จมใส่าามจิ้มใันมี้อยามาิมใส่ว่า เเห็นเจ้ามาชิมตอนไหนบ้ามันสิตายมันเห่าฮะน่ะจะบอกเขาบ่อยหมัดมันเห่านะฮะน่ะมันสิตายแล้วมันดิบอยู่แต่มันเห่ามันบป้งนะท้าอื้ฮมัดยู่มันสิตายมันกำลังสิตายแต่มันเห่าอยู่กัะเจาออกเอาออกไปมาขับเมาสบ่ย่มันฮะน่ะ มันไม่ดอกกี่วันละนี่มันเจ้่้างมันเยน่ะหน่ะมันเห้ยวน่ะก็เจ้าบอบอมันเหี้เจ้ากระชังว่ะแต่จองคนใชมุนมีตำรวดได้เพื่อนดิจำคันจีคันมีตำรุจตัวนี้กำลังงานเหี่ยวนะเนาะเหี่ยวในบานนี่เนาะจับหลบจัปีจับ แกปลาแกกินโมเบวดหรอแต่ปลาจะบหัวปีกไก่ก็ล่าเต๋กินปินกินปนนคู่กินกินสมอันนี้มันอยากสมวานปีนี้เป็นหลายเลนื้อเนาะเป็นจิจับอยู่ตีขันพ้นดีอยู่ได้ปีนี้นะนี่หน่วยมันก็เห็นอยู่ได้เป็นนี่อ๋อมันไม่เป็นยังหรอกหน่วยมันกับปลอดแล้วว่าจะมันหมูดอกหอมหอมอกนี่ก็ไรหอมเนาะ หอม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 พี่น้อง <ไป S 2> หอมไปเบิกงานนั่นไปเบิใครไปเฮนะตี้เข็บตอกมาไปวันนี้นอ๊ะใครจะว่าประตูได้เคลื่อนผ่นะากระตาเขาก็ได้คู่บีพวกเนีอยู่ด้วยกันอยู่กลาลงกอนกดไปก่อนได้ <c oughs> จะต้องชวนนะจะุยชวนพี่น้อง Còn chị tân nhà mưu bên trong chịu nơi mặt chịu nơi mặt chịu nó mà chịu Mà mặt lọ bằng mặt chịu nơi mặt chịu nơi mặt Ôi nơi mặt chịu Mà mặt chịu nơi mặt chịu nơi mặt chịu nơi mặt chịu พอพ้นไปบิดงามไปสนะก็ตายเนาะโอ้ตั้งอะไรเรื่อยจีด้มาปลูกคลองนะสิลงเดี๋ยวว่าท่านออกสับสิบานได้บักเคือก่อนมันบานได้บักเคือดอกชิงตู่ดงๆนีต้นมะิด จิมีดอ,อกบาวลายไปลายวะบัวลายไปไนันใดดอกผิดนี่ดอ,อกปันคือจีบไปลายไปไลายลากกว่านโอ้คือจีน้อยใหญ่ปีนี้เพราะว่ามันเป็นห่างๆเนาะเป็นห่างๆคือจีน้อยใหญ่แท้ นใหญ่ไ,ได้เี่ยี่ป้าพะถ้าดอกบอกเพีรมันเป็นห้างหงเนี่ยชิโน่ใหญ่เนี่ยมันเป็นห่างหงเนเดี๋ยวคุนเห็นบ่ะนวยใหญ่ได้เยเนอะมันเป็นบัดัดดอกระดอกเนาะลายอยู่ยยแต่ว่ามันห่างคีปินเป็นเกาะเด้มีพนเด้รับกสน,น ดอกแอปเปิลจะได้ร่วงชวนนะพี่น้องแดดออกมาเหมือนนี้แหลแดดอากาศดีเป็นวะเป็นยูหักวัวลายนี่กีกายลายดีใช่ไหมวัดกับยายอยาให้มันเป็นลายอย่างบิ่งทำงานมันคืองานลายใช่ปะนี่ว่าชอว์มันคืองานลายใส่ชงสมมกอันนั้นมุกพัมนี่ตายเนาะ บตายแต่ว่าบเป็นบตายแตบเป็นต้ตบ่อบตัดท่านจิปูมักอันนั้นมักอันนั้นใช่มักน้อยใช่ตายกระยาวันมันวานโผล่กบ้านเวนแถวๆต้ององปอกบานเวิละโอ้ยตายทองมืองไงบอโอ้ย ดอกสิงโตนี่คือบอันี่เป็นบัวหันเป็นบัวดอกเป็นดอกกขหาดใหญ่ปีนี้บางตัวก็เป็นได้เลยบางโตบางตอวไปโอเคเนาะเขาบายใช่โอเคเด้อยันตีดติดดอกติดตามให้สภาพการในเบื้องแดดพ้อมสัมไรความร้อนความหนาวสัมไรมื้อ่อนชิดสองโมงชิดหนึ่งโม ดีบม่แห้งพี่น้องโอเคบายบาย